สวัสดีครับทุกคนพบกับผมบิ๊ก Autobigcar นะครับวันนี้เราจะมาดู อีกแล้วกับ รถโม้งน้อยปี๊บเล็ก สำหรับสายซิ่ง นี่สีเพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็ภายใน มาดูภายในกันครับผม คันนี้ ส่วนมากจะเป็นโทนดำอยู่แล้ว หุ้มข้างรอบคันนะครับพร้อมแผงประตูสีดำ ไอ้ดำทั้งเซตเลย ก็จะดู เรียบหรูนะครับ เสาข้างด้วย เสาข้างเสาหน้าหุ้มหมดครับเป็นโทนเดียวกันหมดเลยสีดำ สำหรับใครที่ชอบเรียบๆนะครับ หุ้มหนังดำสวยมาก แล้วข้างหน้าจะเป็นหลังคา ไฟเบอร์ของตัวรถที่ติดมานะครับ แล้วข้างนี้ก็เป็นบังแดดเดิม ติดรถ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็น ครอบแอร์ ปกติไม่มีมา ไม่มีแอร์มา ตัวนี้จะเป็น คันนี้เป็น GL ไม่ใช่ GL คันนี้เป็นรถ อะไรนะตู้ทึบไม่มีแอร์ อันนี้ก็ใส่แอร์เพิ่ม เพื่อเอามาทำเป็น รถโดยสารนะครับ ผมก็ลืม ก็จะมีแอร์ครอบแอร์ตัวนี้สามารถ เลือกสีได้จริงๆมันจะเป็น ใส่อะคริลิกสวยๆกว่านี้ครับ ที่ทำคร่าวๆ บนหลังคาก็จะเปลี่ยน จากเป็น จากฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ มาเป็นกระดาษอัดหุ้มหนัง แล้วก็ มีไฟ รางสองเส้น ซ้ายขวา หรือใครจะทำแบบ VP ก็ได้ ก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะคริลิก มีไฟนะครับ ก็จะสวยๆนิดนึง ต่อมาเป็นพื้นเดี๋ยวคันนี้ไปตั้งเบาะก่อน เป็น เบาะ custom ตั้งเสร็จก็จะปูพื้น นะเราดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่คอนโซลนิดนึงครับคันนี้ยังไม่ได้ใส่คอนโซลต้องรอปูพื้นก่อน เบาะหน้าใหม่เป็น custom ซ้ายขวาเลยทั้งเซตนี้เป็น custom ใหม่หมด เอาไปวิ่ง ส่วนตัวได้สวยๆนะครับ กับ อันนี้เป็นกระจกแล้วเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะซื้อ พร้อมประตูดูดก็จะหรูหราขึ้น กระจก บานเต็มนะครับรอบคัน ใส่ custom ก็จะเปิดไฟก็จะสวยๆหน่อย ก็จะดูหรูหรา อันนี้กระจก เปลี่ยนใหม่เป็นโครเมียม พับไฟฟ้า กับ รถตู้ปี๊บเล็กนะครับ Hiace ใครสนใจก็ ติดตามดูกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวหน้ายังไม่ได้ใส่นะรอเสร็จก่อนค่อยใส่หน้า สอบถามมาเข้ามาได้นะครับกับราคารถ ปีอะไรเดี๋ยวดูปีก่อนลืม มาดูปีกันครับ คันนี้ไม่ใช่ GL นะ เป็นธรรมดานะ คันนี้ 2016 นะครับ ถ้าใครชอบสบาย คันนี้รุ่นนี้สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครับเป็นเกียร์ออโต้ ก็เพิ่มตังค์นิดหน่อยก็จะได้เกียร์ออโต้ครับ หน้า สำหรับ รถรุ่นนี้ก็เป็นหน้ารุ่นใหม่ละ 2016 ก็สวยครับรุ่นนี้ พวกคอนโซลหน้าสวยมาก เป็น ABS Airbag ปรับไฟหน้าทั้งหมดชุดแต่งนะครับ สามารถ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ของ อยุธยานี่แหละ Hiace Only ก็จะมีชุดแต่งชุดของแต่งต่างๆนะครับ เป็นเพจเพื่อนกันนี่แหละครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆแต่หรูหรา นะครับได้ ตัวไม่ GL ก็จะเป็น มือหมุน สำหรับ GL ก็จะเป็น ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีเซ็นทรัลล็อก ปรับตรงนี้นะ โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวจะเอารถ รุ่นต่างๆมาให้ดูใหม่ อ่ะอันนั้นรถบ้าน ที่ถ่ายดูคลิปที่แล้ว เดี๋ยวพอเริ่มถ่ายเลยเอามาให้ดูแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ